โอเค มาสักที เอาล่ะ สวัสดีครับ อยู่กับผมทิว แล้วก็อยู่กับช่อง อี เอ็ม กับ เอ่อ มีมซิมอีกแล้ว เป็น อี พี สอง นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเล่นวิธีเล่นและการฟาร์มนั่นเองนะฮะ ผมจะพาไปดูแล้วกัน โอเค เกมนี้จะเหมือน Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะฮะ แต่เกมนี้จะต่างออกไปจาก Fruit ก็กลายเป็น Power จาก เอ่อ เอ็น พี ซี ที่เป็นมนุษย์ธรรมดากลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นมีมนั่นเอง รวมถึง เอ่อ มีมในตำนานด้วย โอเค งั้นเราเริ่มเล่นกันเลยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปหาเกาะแรกกันก่อน เราเกิดมาเราก็จะมาอยู่แถวนี้นะฮะ แต่ผมจะขอพูดไว้เลยนะว่า เอ่อ คลิปคลิปเนี่ยจะอัดได้แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ถ้าผมอัดมากกว่านั้น เดี๋ยวไฟล์คลิปมันจะหายและต้องมาทำใหม่ ขี้เกียจ เอาง่ายๆคือขี้เกียจ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย นี่จุด เอ่อ รีเซ็ตเผ่านะ เป็นเผ่า เผ่าอะไรก็ได้ อันนี้เวลหนึ่ง เวลหนึ่งของผู้เล่น ผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่น โอ้ สวัสดีสาวน้อย อยากได้ผลปีศาจ จะได้พลังไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวสุ่มให้นิดหน่อยนะฮะ ทำบุญ ทำบุญ ทำบาป ทำบุญ ทำบาป ทำเวร ทำกรรม โอ้ ฟอปป้าเว้ย พาว เดี๋ยวให้ฟอปป้ากับคุณผู้หญิงดีกว่า เฮ้ย ด็อกพาวเวอร์เพิ่งผ่านไป เดี๋ยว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 ใจเย็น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  เดี๋ยวไปหาสาวน้อยก่อน เดี๋ยวสิ มาก่อน เร็วๆ มานี่ โอ้ย ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะเนี่ย โอเค ผมให้เข้าไปแล้ว กินซะ จงกินซะ หมั่นไส้แน่ๆเลย ผมรู้ฮะว่าทุกคนในแบบนี้ก็ต้องหมั่นไส้ เพราะว่า เออผมก็เป็นคนใจดีอยู่แล้วสิ เอาล่ะ จุดฟาร์ม ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็เป็นเกาะทั้งหมดเลยนะ เวลเนี่ย สามร้อย หกร้อย ก็ฟาร์มไปจนถึงห้าร้อย เจ็ดร้อย ก็ฟาร์มไปถึงอ่า แปดร้อย เก้าร้อย คือฟาร์มยาวเลยฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของพิเศษซะหน่อย คือไอ้บอสเคอร์บี้เนี่ย จะส่วนใหญ่ เอ่อ เออจริงๆอ่ะ ต้องเป็นเวลเยอะๆกว่านี้นะ แต่เขาอาจจะ drop ผู้เล่นมั้ง หรือไม่ก็ชอบให้ผู้เล่นแบบเดินทางไกล เขาเลยเอาเคอร์บี้มาอยู่แถวนี้ อ่า จุดที่ summon บอส หรือว่าเป็นบอสพิเศษ เอาโอ้ย มาซ้ำอีกแล้ว เอาล่ะ บอส นูบอีวิล นูบเดวิล จะเสกที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะฮะ เนี่ย ไอตรงเนี้ย ผมว่าผมต้องไปถามเพื่อนหน่อยแหละ เพราะว่าเพื่อนก็เคยมาตีอยู่ หรือไม่ก็เป็นบอสพิเศษที่สามารถ เออไม่ใช่ว่าเสกดิ มันจะเกิดตามเวลาหรอมั้ง แล้วก็เรื่องของเจ้าทะเล เจ้าทะเลเนี่ยจะ drop ของดีเยอะมาก จริงๆไม่เยอะหรอก drop แค่ เอิ่ม ของ ของเก็บไว้อะของปัด ของเก็บไว้ นั่นแหละ กับคืออ่าอาวุธ ที่เหลือก็ไม่ drop อะไรเลย drop แค่ gem ให้ แต่เวลก็ drop ให้เยอะอยู่นะ เอาล่ะ แล้วก็บอสเนี่ย บอสที่สามารถเสกเอาเองได้ก็มีแค่พัมกินที่ผมรู้อะนะ พัมกินกับ พัมกินกับไออมงกุฎนั่นน่ะ stat ก็ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าใครอยากเห็น ถ้าใครขี้เกียจกดรัวๆฮะ ให้มาให้กดมาที่ตรงเนี้ย อันที่ผมอ่าโชว์ให้เมื่อกี้นี้ฮะ คือท่านสามารถเลือกตันได้อ่าขีดไปปุ๊บมันจะ max ทันที หรือจะไม่อัพเลย เพราะเวลเกมนี้ก็ขึ้นง่ายเหมือน King Legacy อยู่แล้วเนาะ เอาล่ะ บอสตัวที่สองก็เป็นตัวนี้เลยฮะ คือสามารถเสกเองได้ ใครอยากตีก็มาเสกเองเลย แต่ลูกออฟเนี่ยจะ drop จาก เอ่มด่านนี้ นี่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 ไอ้บอสตัวเนี้ย ไม่ใช่บอสดิ ไม่ใช่บอสดิ เอ่อ เป็นพวกกีกี้ลูกน้อง เออ นั่นแหละ โอกาส drop นี่จะห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ถ้าเท่าที่ เออเห็น จริงๆไม่เห็นหรอก แต่ผมเดาเอา เพราะถ้าบอกไปก็กลัวทุกคนจะไม่เชื่ออยู่ดีเนาะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็น คอมแบท เหรอ ออร่า หรือว่านี่ฮาคิ โอเค ผม ผมเจอจุดที่เอาไว้ทำฮาคิและ ให้ใช้ เอ่อ ไอของที่ได้จากเจ้าทะเลมาหนึ่งอัน แล้วก็เงินกับ กับแลกกับเงินสิบล้าน อืม ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้ม แต่ท่านต้องฟาร์มนานนิดนึง เซิร์ฟนี้ก็สบายใจหน่อย เขาไม่ตีกัน <laughs> เขาไม่ตีบอสนี่กัน บอสที่ผมเออเจอไปเมื่อ อี พี ที่หนึ่ง คือคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรฮะ ไม่ได้ฟาร์ม ไม่ได้อะไรเลย แค่มาบอกเรื่องจุดฟาร์มแล้วก็ เออ ลืมเรื่องฮาคิไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ฮาคิสังเกตกันก่อน ผมรู้แค่สองอย่างฮะ ฮาคิเกาะกับฮาคิสเกต แต่ฮาคิสเกตเนี่ยจะได้ยากนิดนึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าได้ยากหรอก แต่มันจะให้เราฟาร์มเงินแบบทรมาน นี่ นี่คือฮาคิสเกตครับ เราสามารถดูเลเวลของคนอื่นได้นะ โอ้ เวลตัน เวลตันมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย นี่ เป็น เอ่ม เบาะไอของ เป็นดาบนะ ดาบ ดาบแคท ป๊อปแคท คือดาบเนี่ย ถ้าใครชอบเล่นสายดาบก็น่าจะชอบ sorry จริงๆก็ กูก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าแหละ จริงๆก็ไม่ได้ว่าแหละ แต่เห็นใจคนเวลน้อยหน่อย <laughs> ลูกพี่ ผมไม่รู้ว่าผมติดคอมแบทไว้หรือยัง หรือยังไง ทำไมผมไม่โดนโจมตี บอส ฮาคิเกาะก็นั่นแหละ อันนี้ผม อ่า พาไปดูเมื่อกี้นี้ ก็คลิปนี้อาจจะทำได้แค่สิบถึงสิบห้านาทีก็พอ เพราะ เออ กลัวอย่างเดียว คลิป ไอ้ไม่ใช่ ไฟล์คลิปมันจะหายนั่นเอง และไอ้นี่ก็ตามมาอีกแล้ว เปิดประตูวาร์ปแป๊บ อ้าว มันตามล่าผม Help me มันตามล่าผม โอเค มา ว้ามาที่อารีนาเนาะ